อ่ะถอยเลยพี่
อืม
พ้นเหรอ
อ๋อ
ขับธรรมดาหน้าในซอย โอ้แต่ไม่น่าเชื่อว่ารถพี่จะอืดขนาดนี้นะ ผมขับแล้วผมรู้สึกตอนที่ยังไม่ได้จูนนะ คือเพิ่งลองได้ขับเต็มๆตอนที่ยังไม่ได้จูนอะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารถใหม่ๆแม่งกว่าจะขึ้นร้อยหกสิบเนี่ยแม่งเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยมากเหนื่อย
ใช่ไหม มันรู้สึกแบบ
ไม่ใช่อ่ะ
เหมือนเหมือนตัวมันใหญ่เกินไปอ่ะมันมันแบบมาแบบเนิบๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่มันมัน มันกว่ากว่ามันกว่ามันจะมาถึงร้อยหกสิบเนี่ยนะ
อืม
เส้นขอนแก่นเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
แช่แช่เหนื่อยอ่ะแช่เหนื่อยยังไม่มาเลย
แล้วใช่ ตอนแรกผมยังคิดอยู่เลยเฮ้ยมันใช่เหรอวะหรือไม่ไม่ตรงวะถึงก็เปิด จี พี เอส ดูเลยนะ
เออ
เดี๋ยวตรงไปนะพี่ตรงตรง
ตรงตรงไหนอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าผมลองขับดูเคยได้ยินเขาพูดว่าเฮ้ยฟอร์ดมาได้เนี่ยแรงเดิมๆเนี่ยแรง
ใช่ใช่
แต่พอได้ลองขับจริงไม่ไม่ใช่อะ ในความเชื่อผิดผิด
อือ ถึงถึงถึงต้องเอ้ยต้องขอทำหน่อยวะ
เพราะกว่าจะลงตัวได้มันก็มี limit หลายอย่าง
อืมไม่เป็นไร
บางทีมันเยอะไปก็ไม่ได้ก็ต้องผมก็ต้องเอาที่มัน
ใช่ พอดีพอดี
มากแล้วแล้วได้มันจะมีแรงกว่านี้แต่ว่า มันมีปัญหาอย่างที่เจอเมื่อวาน
พอดีพอดี
อ่ะลองลองอันนี้ลองลองกดดู ว่าเบาคันเร่งแตะมาขึ้นเยอะ
มามากกว่าเดิมนะ
ผมขับมาต่างเยอะเลย ขึ้นร้อยหกสิบเนี่ยระยะทางห่างกันครึ่งหนึ่ง ที่ผมลองนะ
ใช่
จากจากสมมติตรงเนี้ยหนึ่งกิโลครึ่งหนึ่งอันนี้ประมาณหกร้อยเมตรได้ได้ได้ร้อยหกสิบแล้ว
อ๋อ
ไวกว่าเดิม
แต่ว่าไม่ไม่ได้ลองแล้วก็คือเราเอาไว้ใช้สำหรับแซงรถอ้อยไง
อืม
เวลาผมออกออกขวาใช่ไหมแล้วจะแซงอ่ะโอ้โหกว่ามันรอรอบไง ใช่ป่ะบางทีแม่งอยู่แปดสิบเนี่ยเหยียบไปแม่งยังไม่ไปเลย
อืม เดี๋ยวลองเลยโค้งนี้ลองเหยียบให้ kick down ดู
อืม
ดึงสนุกของเก่าเนี่ยขนาด kick down แล้วแม่งยังเหนื่อยเลย
เนาะใช่มันไม่ค่อย
ผมลองแล้วผมลองแล้วผมมันรู้สึกมัน
มันตื้อป่ะ
มันเหมือนแบกภาระอยู่อ่ะเหมือนเครื่องมันเล็กกว่าตัวรถเยอะอะไรแบบเนี้ย
มันตื้อมันตื้อใช่
อ่ะลองกดเต็มๆดูดิพี่ เนี่ยเห็นป่ะ เบากว่าเยอะเลย
มากกว่าเยอะเยอะมากด้วย
จริงๆอ่ะตอนแรกเบากว่านี้อีกนะแต่ว่าพอได้สักสามเกียร์ก็ก็จะ drop ลง ผมก็เลยลดลงมาให้มัน smooth กันตลอดดีกว่า
แล้วสมมุติถ้าเผื่อเราเป็นเกียร์อื่นนี่ก็คือหมดปกติไหม
ปกติหมดแล้ว
ปกติหมดแล้วนะ
ปกติหมดแล้ว
อ่าเป็นพวกเออชิปหรือว่าอะไรเงี้ย
ได้หมดผมลองเล่นหมดแล้ว
อ่ะ ลองเล่นหมดแล้วนะ
ทั้งวันนะพี่ผมไม่ได้ทำงานเลยวันนี้ เป็นไง
โอเค
ตอนแรกอะคือผมทำ ดีแม็ก วีโก้ซะเยอะ
เนี่ยแม่ง
ผมก็ไปติด
แม่งติดเชน
ผมก็ไป ผมก็ไปเล่นเล่นซะแบบดีกว่านี้อีกเยอะอะแต่ว่ามันมันไม่ได้ทุกเกียร์ มันมีบางตัวบางตรง drop ไปเงี้ย เราก็ต้องลดลงให้มันได้
แม่งมีรถไว้ลองไม่ได้เลยนะ
รถเยอะรถเยอะ แต่ผมขึ้นทางด่วนลองหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง
ยอดนะ เดี๋ยวลงคลิปเลยนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง ลองหมดทุกคันแล้ว
พี่ใจพี่ดีนิดนึงนะมันไม่
มันหลงทาง
ไม่ได้บอกพี่ไงพี่ก็
อ่ะลองกดเต็มอีกที ยังไม่สุด
กลัวมองไม่เห็น
ไปกลับรถตรงนี้ครับผมความคิดผมอะนะ ตอนเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ยควรจะเป็น standard นี่ตรงนี้นี่ความแรงประมาณนี้ ผมว่าควรจะเป็น standard ที่ศูนย์ให้มาด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็มันน่าจะล็อกอะไรให้น้อยลงกว่านี้ จะได้จูนได้มากกว่านี้อีก
แล้วนี่ก็คืออุด อี จี อง อี จี อาร์ แล้ว
ปิดให้แล้วพี่
มันเดิมๆผมบอกว่าเนี่ยไม่พ้นอีก
ไม่พ้นไม่พ้น แต่ก็ยัง จริงๆมันได้มากกว่านี้ แต่เทคโนโลยีมันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ โอ้ย พระร่วงในที่เขาเรียกพระร่วง ถ้าขับแบบเก่าๆอยู่จะรู้เลยว่าต่าง ใช่ป่ะ
เอ้ยติดเกียร์อีกแล้ว
แสดงว่าติดเกียร์ธรรมดา